แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ปัญหาเรื้อรังสั่นคลอนความมั่นคงของคนไทย มีเหยื่อไม่เลือกหน้า ไม่ว่าจะเป็นคนวัยทำงาน ผู้สูงอายุ หรือแม้แต่นักศึกษา ต้องสูญเสียเงินทอง และอาจนำไปสู่การจบชีวิตเพราะความเครียด เพื่อตอบโต้ปัญหานี้ มาตรการเร่งด่วน คือการปรับปรุงพรกมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ของเดิมยังขาดอำนาจหน้าที่ที่ชัดเจน เช่นการจัดการบัญชีม้าบนแพลตฟอร์ม พี ทู พี การคืนเงินให้ประชาชน และการกำหนดความรับผิดชอบร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดล่าสุด ครม.ได้อนุมัติร่างพรกมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือพรกไซเบอร์ ให้อำนาจเด็ดขาดเจ้าหน้าที่จับกุม เพิกถอน เพิ่มโทษ โดยมีสาระสำคัญเป็นการเสนอการแก้ไขเพิ่มเติมพรกฉบับเดิม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ หนึ่ง เพิ่มอำนาจการดำเนินการกับแพลตฟอร์ม พี ทู พี ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิด สอง เพิ่มหน้าที่ telco provider ต้องระงับซิมที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิด สาม เพิ่มหน้าที่การส่งข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีม้าของธนาคารต่างๆ ไปยังปปง เพื่อตรวจสอบและคืนเงินให้กับผู้เสียหายได้รวดเร็วมากขึ้น สี่ เพิ่มบทลงโทษแพลตฟอร์ม พี ทู พี หรือธนาคารที่ไม่ปฏิเสธการเปิดบัญชีของคนร้าย ห้า เพิ่มบทลงโทษผู้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ข้อที่ หก เพิ่มบทลงโทษให้กับสถาบันทางการเงิน เครือข่ายมือถือ สื่อสังคมออนไลน์ มีส่วนรับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นส่วนขั้นตอนหลังจากนี้หลังครม.เห็นชอบ และมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาแล้ว จะมีผลบังคับใช้ทันที ซึ่งจะใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ วัน คาดว่าประกาศบังคับใช้ได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ จากนี้ไปเจ้าของแอปพลิเคชันธนาคารและเครือข่ายมือถือจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้อีกต่อไป
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ